เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยคือฟอร์เรนนะ ซึ่งผมได้ไปฝึกให้มัน เรียกว่าอะไรช่ำชองกว่านี้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมต้องชนเลนกับ กับสกัดเหรอเนี่ย โอเค ได้ข้อมูลมาแล้วครับว่าจบบนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สกัดเขาได้ปูนะครับ ส่วนเราก็ได้คลิปของฝั่งตัวเองมานะ ปึ๊บ สกัดเขาจะ เอาของผมนะ ปึ๊บ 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 จังหวะนี้ครับ โอ้โห โดนปั๊มเลนครับ โอ้โห ปั๊ม3ตัวเลยนะทุกคน โอ้โห ปั๊มเลนได้ โคตรโหดเลยนะทุกคน คือเหตุผลที่เขาปั๊มเลนเนี่ย เพราะว่า เขาน่าจะมีความกังวลว่าแบบถ้าฟอร์เรนเกิดเขาจะแบบเล่นยากนะครับ เมื่อกี้ปั๊มเลนผมสยับเลย โอเคครับ ดูเหมือนสกัดเขาจะ น่าจะเป็นสายกายภาพนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค จังหวะเมื่อกี้นะครับ เก็บดอกได้ ยากมากเลย แบบนี้ แสดงว่าป่าของเขาน่าจะ มาข้างบนไม่ถึงนะ เราก็อยู่บนไปก่อน เตรียมซื้อดาบถึกครับ ต่อไปก็กันเวทนะ ดูจากทรงแล้วสกัดเขาน่าจะออกทางด้านของตัดเลือดมาก่อนนะ เฮ้ย เสียพาสซีฟฟรีเลยนะครับเมื่อกี้ ปึ๊บ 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 เอาคูลดาวมาเร็ว มาแล้วครับ คูลดาว จังหวะนี้ ถอยก่อนเลย คงไม่มีตัวอะไรมาเติมใช่ไหม โอเค โอ้ป่าเราโดนไป2ตัวแล้วนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ดูเหมือนว่า cooldown ของเรานี่ยังไม่ได้นะครับเนี่ย ยังแบบมี delay อยู่นะ โอ้ย แบบนี้ก็โหดร้ายเกิน ปั๊มเลนผมอย่างนี้ โหดร้ายเกินไปไหม โอเค โหทูเลนป่าด้วย แล้วเขาเวลนำกว่าผมนะ เมื่อกี้บอกเลยว่าถ้าผมไปสู้ในผมตายแน่ ไปช่วยไฟท์ทางด้านของเลนกลางครับ บอกเลยว่าฟอร์เรนเป็นตัวที่ เวลาจะเดินไปเข้าไฟท์เนี่ยจะเดินช้ามากครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ มี skill ที่เคลื่อนที่ที่น้อยนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้เวลาละ จังหวะนี้จะลำต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ นี่ขนาดเขามีตัดเลือดนะเนี่ยทุกคน ถอยก่อน เราให้ป่าเอาคลิปเลนของเราไปนะ เอาคูลดาวไม่ได้อีกละสงสัยเก็บดอกพลาดนะครับ โอเค จังหวะนี้เจอกับ โอ้ยเดี๋ยวอะไรอะ โหเน็ตเกือบละเกือบละ โอเค จังหวะนี้นะครับ เตรียมชาร์จหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อ้าว เตรียมชาร์จแล้วนะครับ จังหวะนี้ ผมก็เข้าไปลำเลยนะ โอเค เขากดใช้อันตีไปละ โอ้โห เก็บดอกไม่ได้นะครับทุกคน จังหวะนี้รอคีปเลนมานะ แล้วก็เข้าไปเลย เข้าไปลำคีปนะครับ อย่าเข้าไปลำคน <laughs> อ้าว โดนซะแล้ว จังหวะนี้ครับ สกัด ยังไง ซื้อกันเวทมาก่อนเลยนะ จังหวะนี้ โอเค แสดงว่าสกัดเขาเงินเยอะกว่าผมนะ ผมก็ต้องฟาร์มก่อนละ จังหวะนี้ โอเคครับ อ้าว หมูเด้ง แสดงว่าสกัดก็น่าจะ <laughs> กลัวเราอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเขาไม่ค่อยมาเล่นกับเราเลย รอดักพุ่มอยู่ตรงนี้แหละครับ ไม่เอาดีกว่า ผมว่าสกัดเขาน่าจะไปเติมกลางหรือเปล่า โอ้ ลำหลุดๆนิดนึงว่ะ ออกกล้อง <laughs> มาครับ จังหวะนี้ ขอเปิดอันติแล้วเข้าไปลำเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เกือบแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ แต่ว่าเรามีดาบถึกเราอาจจะเล่นได้นะ แล้วไบรอนของเขาเป็นสายแท้งด้วยไง จังหวะนี้ครับ เราเข้าไปเลย เข้าไปลำ ปึ๊บ ได้หนึ่ง อีกหนึ่ง กดดาบถึกครับ เข้าไป ปึ๊บ ลำครับ ลำครับ ปึ๊บ ลำ ลำ ยังไงเก็บสแต็กที่คีปแล้วก็ โดนลุมครับ โอ้โห อุ้ย อลิส แรงใช่เล่นนะเนี่ย เอาจังหวะนี้ ตายไหม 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 ตายเรียบร้อย โอเค รีบไปเคลียร์คีปเลยนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมจะต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอเค งั้นเขาก็ต้องมาทางนี้ครับทุกคน ปึ๊บ ลำครับ จังหวะนี้ เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าทุกคน ผมว่าผมโดน พวกสตันสโลจากไอ้ <laughs> สกัดนี่เยอะเกินไปละ และนานด้วยนะทุกคนประเด็นเนี่ย ออกอันนี้ดีกว่า จังหวะนี้ดูการเงินครับ สกัดเขามีเงินเยอะกว่าผมก็จริงนะ แต่ว่าเขาก็ต้อง เสียบางสิ่งบางอย่างก็คือเขาเป็นแท้งนะ โอ้โห คีปเอ้ย ผมต้องรอคีปอีกใช่ไหมเนี่ย แล้วคีปมันก็ตันอยู่ที่ตรงนั้นนะทุกคน ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค เสียฟิกเกอร์แล้วนะครับทุกคน ปึ๊บ เข้าไปลำในบ้านเลย ปึ๊บ ถอย โอเค เกือบเข้าไปลำได้แล้วนะทุกคนเมื่อกี้ เกือบได้แล้วด้วย <laughs> โอ้โห อ้าว ตายซะแล้ว จังหวะนี้นะครับ ต้องไปเติมกลางแน่นอน เพื่อนมีอยู่3 ฝั่งนั้นมีเกือบ5เลยนะ อุ้ยอุ้ย หาจังหวะครับ ชิ่งคีปแล้วเข้าไปลำเขาเลยนะ 1 2 โอ้โห ไม่มีคีปให้ชิ่งอีกละ คีปนี่ไม่มีให้ชิ่งเลย แล้วมารวมอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย โอเค เขาได้บัฟฟ้าเราไปแล้ว แสดงว่า เอนเน็ต อยู่แถวนี้นะครับ ข้างบนก็ต้องมี3หรือไม่ก็4ตัวนี่แหละ โอเค จังหวะนี้ให้ฉลามเคลียร์บนไปครับ เราไปช่วยไฟกลางกันดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวไม่มีแท้งนะ ยากเลย ตอนนี้ฉลามโดนกดนะครับทุกคน รอเติมครับ รอเติม รอเติม โอ้โห เกือบเข้ามาแล้ว ปึ๊บ เข้าไปแล้วก็กดอันติ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปาดอกโดนหนึ่ง โดนสอง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ปาไม่โดนแล้วทุกคน ถอย ถอย <laughs> เรียบร้อย ตายครับ ทูเลน เอเน็ต แถวนี้แน่ คีปตีผมนะ เขาก็เลยเห็น จังหวะนี้ ขอทำการ โอ้โห ชิงคีปไปอันนี้ก่อน ชิงคีปไปเคลียร์คีป คืออะไร การชิงคีปไปเคลียร์คีป ต้องเคลียร์คีปก่อน ถอยก่อนนะทุกคน โอเค ศัตรูเรียก Dark Slayer ลุงนี้ผมกันบนดีกว่าว่ะทุกคน อ้าว แล้วเพื่อนก็ถอยไม่ได้อีก เอาแล้วไง เฮ้ย เอาแล้วมันไปปาดอกอะไรตรงนั้น โอเค อ้าว ทยอยกันไปตายกันอีกแล้ว เรียบร้อยได้ God Slayer ด้วย ฝั่งนั้นมีกันกายภาพ เอ้ย ฝั่งนั้นมีกายภาพกี่ตัววะเนี่ย 1 2 3 3 กึ่งกายภาพ1ตัวนะครับทุกคน ฝั่งตรงข้าม จังหวะนี้เข้ามาแล้ว ยังไง เข้าไปลำนะครับทุกคน ถอยก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เรายังไม่เสียทางด้านของดาบถึกนะครับ สามารถเล่นในไฟต์ต่อไปได้ ดูเหมือนว่าอีลินเขาน่าจะ หาที่อันนี้ไม่ค่อยได้นะ ที่ยิงนะ โอเค โอ้โห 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 เริ่มเข้ามากันละ ไม่ได้นะครับ จังหวะเมื่อกี้ ปึ๊บ ขออนุญาตลำหน่อยแล้วกัน เห็นมานานแล้วตัวนี้ หมั่นไส้มานานแล้ว หมั่นไส้มานานแล้ว โอ้โห ปาดอกไม่โดนอีก เรียบร้อยครับ อีลินจะโดนปิดหรือไม่ ไม่โดนด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ลำครับจังหวะนี้ ลำแล้วก็ตายเลยเมื่อกี้ กดดาบถึกด้วย แต่ดูจากทรงกดไม่ทันนะ จังหวะนี้นะครับ เคลียร์คลิปสูงเกินไปแล้ว โอเคครับ สามารถละลายทางด้านแท้งฝั่งตรงข้ามไปได้นะ เดี๋ยวเราจะให้เขา ตามค่าตามอะไรไปนะ ส่วนเรามาเคลียร์คลิปนะครับทุกคน โอเค จังหวะนี้ครับ จบกลางเหรอ เฮ้ย จบกลางได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย พลิกชนะจบกลางได้เฉยนะครับทุกคน โอ้โห มันคืออะไร บอกเลยว่าฟอร์เรนผมตานี้ได้แบบ มันแทบจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้จริงๆนะ ดูอย่างสกัดดิ สกัดไม่กล้าเข้าใกล้เลย แต่เราตัวถอยหมดเลย กลับมาแบบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะทุกคน โอ้โห คะแนนน้อยสุดเลยปะเนี่ย คะแนนผมนี่น้อยสุดเลยปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห คะแนนน้อยสุดเลยด้วย แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทุกคน โอ้โห สำหรับวันนี้ก็ขอไลค์ ขอแชร์ ขอ Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ